โอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะอาซิเกมเมอร์ทีวีครับวันนี้นะเรานะครับผมก็จะมาเล่นนะครับผม Crisis Action อีกแล้ว เจ้าเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงฮะเกมนี้นะฮะ โอเค หลายคนนะครับก็เข้าใน clan ผมเยอะเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผม โอเคนะฮะหลักสำคัญนะครับท่านผู้ชมเมื่อเปิดมาหน้านี้นะฮะก่อนที่จะเข้า clan ผมให้เปลี่ยนเซิร์ฟนะฮะจากlow อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ให้กดเข้าไปเลยคำว่า low เปลี่ยนมาเป็นเซิร์ฟ high ให้เป็นสีแดงครับ แล้วคุณกด enter ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเข้า clan ผมหรือเพิ่มผมเป็นเพื่อนได้ในเกมนั่นเองนะครับ ถามว่า clan เราเนี่ยฮะจะเล่นกันตอนไหนแล้วแต่นะฮะส่วนมากจะเล่นประมาณ4โมงถึง6โมงเย็นนะฮะจะมีคนเล่นเยอะนะครับใน clan เรานะครับผมจะเป็น ทางด้านพกผมนะฮะจะเล่นกันนะฮะโอเค อย่างนี้นะฮะ ผมรับก็รับเข้ามาในทีมเยอะแล้ว อันนี้ขอมานะครับผม แต่ตอนนี้รู้สึกเขายังไม่ได้เข้าเกมนะฮะเราก็เลยรับเขา เรากดรับเขาไม่ได้นะฮะ ต้องรอให้เขาเล่นด้วยนะครับ นี่ฮะ มีคนเข้ามานะฮะ นี่คือคนเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็มาใหม่นะฮะ อันนี้ก็มาใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะฮะในทีมผมนั่นเองนะครับ เอาบิวเกมเมอร์เล่นเว้ย เดี๋ยวฮะท่านผู้ชม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามา cast กับคุณบิวเกมเมอร์กันดีกว่านะฮะ โดยที่เขาจะไม่รู้เลยว่าเรา cast อยู่นะ <laughs> นะครับผมสามารถไปติดตามเขาได้นะครับใน channel ที่ Bill Squishy Gamer TV นะครับผม นะฮะเข้าไปที่การติดตามของผมนะฮะจะมีขึ้นสมาชิก cast เกมอยู่นะครับ ให้กดเข้าไปในเลื่อนลงมานะฮะมันจะมีช่องของ BB Bill Squishy Gamer TV นะฮะกด Subscribe ให้เขาด้วยนะครับ กดติดตามนะฮะ แล้วเขาก็รีวิวพวก squishy ต่างๆ ขาย squishy ขายน้ำยาละสลามอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ cast เกมด้วยนะครับทำหมดทุกอย่างใน channel เขาโอเค เรามาถึงตานี้เราน่าจะเอา snipe มานะฮะ จะมีการ lag หน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะครับ พูดยังไม่หยุดเลยอ๋อ ใครได้ระเบิดไปเราต้องตามเข้าไปฮะ เดี๋ยวมีเหมือนจะ ตกนิดนึง อุ๊ยแม่งมีคนตามเพื่อนเราไป เราต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนเราครับ มันจะฆ่าเพื่อนเรา อุ้ย ชิบหาย เยสบิลเกมเมอร์โหดครับท่านผู้ชม ที่ผมไม่ได้โหดเมื่อคืนไม่อะไรนะฮะ มันมีการ lag หน้าจอท่านผู้ชมอาจจะไม่ lag นะฮะแต่หน้าจอผม lag นั่นเองนะฮะ เนื่องจากโปรแกรมนี้นะฮะไม่ผมใช้โปรแกรม AC Screen Recorder นะฮะ A แล้วก็ Z นะฮะ แต่ว่าเขาเรียกว่า AC Screen นะครับผม Z จริงๆแล้วมันคือ C นะฮะ C มันออกเสียง C นะครับ Z Z นะครับ Z นะฮะ C อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ เข้าใจตรงกัน นะฮะ บิลเกมเมอร์ทีวีนะครับผม ท่านผู้ชมต้องลองมาเจอตอนที่ผมแบบ เล่นเนี่ยฮะ เล่นแบบ เล่นธรรมดาแบบ ไม่อัดอ่ะ ท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามาแบบในทีมผมได้ฮะ พิมพ์ตัวใหญ่ทั้งหมดพิมพ์คำว่า AZDTV นะครับผม เพียงแค่นี้ครับ ท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามาเล่นกับผมได้นะฮะ แล้วผมจะเล่นในช่วงเวลา 4 โมงถึง 6 โมงนะครับ ท่านผู้ชมก็มาดูความโหดของผมได้นะครับผม หรือไม่ก็ชวนผมเพื่อผมเป็นเพื่อนและชวนเล่นก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมชวนมาเล่นกันล่ะนะครับ บอกไปเลย เดี๋ยวเราตามไอ้ตัวระเบิดไป ไม่จำเป็น ตอนนี้ฟังเพลงด้วย เยส อุ้ยอุ้ยตายห่า ลืมดูทางขวา มันแอบส่องอยู่ตัวนี้ ไม่เป็นไร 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 จะบอกนะระเบิดอยู่คนนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้บิลเกมเมอร์ตายไปแล้ว เดี๋ยวนะ เราอยู่เหลืออยู่2คนใช่ไหม เออ นี่ไงเพื่อนเรามาอีกคนนึงแล้ว อุ้ยอุ้ยแม่งมีคนมา แม่งมีคนมา มึง ข้างหน้าซาด ข้างหน้าซาด อู้หูย แม่งมาจากไหนครับผม ตายห่าครับ ยิงดิ ยิงดิ มึงอะยิงดิ ไอ้ซาด โถพ่อมึงไม่ยิงหรอก เออ เออ ถ่วงเวลาไว้ ถ่วงเวลา มึงถ่วงเวลาไว้ก็จะดีมาก ถ่วงเวลาไว้ก่อน 10 วิเอง 10 วิ ไม่น่าจะทันนะ หรือว่าทัน ระเบิดไม่น่าจะระเบิดทัน เราน่าจะแพ้ครับตานี้ นั่นไง เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอส่องตรงนี้ก่อน ถ้าเพื่อนเราไปแล้วตายก็จบ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราวางระเบิด เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เราต้องช่วยเพื่อนก่อน เหมือนกับ มีคน นะฮะ รู้สึกตายเยอะแล้วเกิน ฆ่า1ตาย2ป่ะ ใช่ใช่ อุ้ย โอ้ย แม่งมา2คนเลย ตายห่า ไม่เป็นไร นี่มันซองอยู่ เยส เก่ง โหดสัตว์ โหดสัตว์ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เหลืออีก10วิ ชนะ ตานี้ชนะ ถ้ามึงฆ่ามัน เยส ได้ครับ ตานี้ชนะ ตั้ม เรียบร้อย โอเค เราต้องเป็นหน่วยวางระเบิดบ้างละ ระเบิดอยู่ไหนล่ะ โอเค เดี๋ยว หน้าจอไม่ค่อยลื่นเลย ตอนนี้ผมน่าจะเอาสไนแล้วเนี่ย อุ้ย แม่ง ส่องสไนใส่เว้ย โธ่ ไอปลาสลิดแช่น้ำปลา เอ้ย ไอปลาสลิดแช่ เอ้ย ไอปลาสลิด เออ ใช่แม่ง ไอปลาสลิดก็จบ เธอไม่ต้อง คุณบิวเกมเมอร์เขาไม่รู้นะฮะว่าเรานะครับ cast เกมนะฮะ มึงหยิบระเบิดสิ มึงมองระเบิดแล้วระเบิดมันจะเข้ามาหาไหม อันนี้คือเราเล่นต่างที่นะครับ เดี๋ยวมึงก็ตาย เดี๋ยวมึงก็ตาย คุยเหอะ ไปวางระเบิดสิครับ บิวเกมเมอร์เขาเป็นผู้หญิงนะฮะ <laughs> นะครับ เพื่อนที่โรงเรียน วางเดวาง เอา โถ เดี๋ยวก็ โถ มึงจะส่องทำไม มึงก็วางดิครับ เจริญเถอะสังขจาย เอา มึงจะเดินไปไหน โถ ไอ้ห่าปลาสลิด เฮ้ย เออ เนี่ยเขาบอกให้วาง เขาให้บอก ให้วางระเบิดไม่วาง โธ่ แล้วมันเฝ้าอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมึงก็ตาย โธ่ ตายเลย อุ้ย แม่งแย่งระเบิดไปแล้ว บิวเกมเมอร์ได้ระเบิดเยอะ อุ้ย อุ้ย แม่งมาสองคน ไม่ตายก็เวอร์ครับ อุ้ย บิวแม่งเก่ง โอ้โห บิวแม่งเก่ง แม่งตายเลย เดี๋ยวตาหน้านะฮะ เราจะใช้สไนกันดีกว่า สนามบอลนะฮะ ไม่ต้องรอนานมาแล้วแน่ๆ เอาไอ้เชี่ยมึงปาระเบิดใส่ตัวเองตายบ้านป้ามึงสิ โธ่ ไอ้ห่าปลาสลิดอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไร ตานี้นะฮะ ไม่ได้คิดอะไรมาก อุ๊ย ปืนแม่งน่าเอาว่ะ เฮ้ย 5 วันพรุ่งนี้ได้ เอาแล้ว อุ้ย ท่านผู้ชม ได้มาแล้วผมจะเก็บสุดๆเลย อุ้ย ปืนดีด้วย ปืนดี หลายอันเลยครับ นี่ฮะ ชื่อทีมนะฮะ เข้ามาได้เลย โอเค ตอนนี้เหมือนกับว่ารับแล้วนะฮะ บิวเกมเมอร์ มึงอย่าเพิ่งชวน กูขอเปลี่ยนปืนก่อนครับ ปรากฏเปลี่ยนปืนมาแม่งก็เล่นเท่าเดิม ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม เราเปลี่ยนเป็น M200 นะฮะ เดี๋ยวไอ้บิวมันจะไปเล่นเลยเหรอ ชวนมา ชวนมา อ๋อ สงสัยมันเข้าไปเล่นแล้วมั้งฮะ งั้นเราก็เข้าไปเล่นบ้าง ไม่ต้องสนใจมันแล้วครับ บิวเกมเมอร์ นะฮะ โอ้ยหมาน้อย คิตตี้ ไม่ต้องสงสัยครับ คือใคร ปล่อย ปล่อย คิตตี้นี่ก็หมาบ้านผมเองฮะ วันหลังผมจะถ่ายให้ดูนะฮะ ท่านผู้ชมคนไหนก็ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องดูนะฮะ เข้าใจตรงกันนะครับผม โอ้โห ท่านผู้ชมชอบ เดี๋ยว จะมาชอบอะไรตอนนี้ <laughs> มาแล้วนี่ อู้ สไนมาถูกด่านด้วย ขอเป็นฮัน นั่นแหละ ฮัน2ต่อ2 เยี่ยม มึงส่องข้างหลังให้กูด้วย ตอนนี้เหลือ3กับฝั่งนู้นใช่ไหม มาแล้ว อุ้ย มองไม่ทัน โธ่ไม่จริงอ่ะ ไม่ อุ้ย ข้างบนมันเห็นแล้ว มึงยิงดิ โธ่ รู้เลยไอ้นี่เพิ่งเล่นครับ นั่นไง ชิบหายแล้ว ต้องยิงสองตรงนี้ฮะ ไป อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ทำไมปืน เราต้องเล็งก่อน มันมาทางซ้าย อุ้ย เอา อ๋อ ระเบิดเมื่อกี้มันตกอยู่ตรงนี้ ไหนนี่แม่งยืนส่อง เดี๋ยว setting ก่อนเลย
Round start.
เกียร์หนึ่ง อุ๊ยฆ่าไม่ทัน ผมมีกระสุนสายฟ้านะแต่ผมไม่อยากใช้ ถ้ากูโดนสอยตรงนี้ล่ะกูต้องมาตรงนี้ดิ อุ้ย ชิบหายแม่ง สัตว์เอ้ย อาจจะมีคำหยาบหน่อยไม่หน่อยครับ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวมันโผล่มาข้างหลังแล้วก็จะหาไม่ออก มันไงโธ่ มันเหลือครั้งนี้มันก็ชนะเราแล้วอะ ไม่เป็นไร โหดอยู่แล้วนะฮะ อุ้ย เฮ้ยอะไรมันวิ่งมาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมันโปรแน่นอน หรือไม่เราก็ขึ้นมาข้างบนกันหมดแล้วแล้วก็ นะฮะ ตายเลยจบแล้วฮะ ไม่เป็นไรเราลองเล่นอีกสักตาหนึ่งละกันนะครับผมท่านผู้ชม นะฮะคราวนี้เล่นยาวๆไปเลย นะฮะ แน่นอนใครอยากจะเจอความโหดของผมนะฮะสามารถ เข้าทีมของผมนะฮะแล้วก็เล่นกับผมได้นะครับผม ผมก็จะชวนนะฮะคนที่เห็นผมออนไลน์ก็สามารถชวนเข้ามาได้นะฮะ ชวนมาสักประมาณ5ครั้งนะครับเนื่องจากบางทีแบบผมนั่นปืนอยู่ถ้าผมกดปฏิเสธไปครั้งหนึ่งอะ แสดงว่าผมกำลังนั่นปืนอยู่โอเคไหมอัพปืนหรือเปลี่ยนปืนอะไรพวกนี้อยู่ใช่นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับผม นะฮะ First blood ครับ First blood ผมไม่มีตรงนี้แน่นอน ปรากฏนั่นไงกูว่าแล้ว อุ้ยอุ้ย ยิงลงก่อน แล้วไปดัก มัน โอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยแม่งเรื่องหลังไอสัตว์เลย มึงเจอกูแน่สัตว์ เอ้าโด เกือบแล้ว ไม่เป็นไรเรา กดอะไรไปไม่รู้เดี๋ยว อ้าว ชิบหายครับโดน เราโดนไอ้นี่ฮะ โดนโหวตออก โอเคไม่เป็นไรปล่อยมันไปครับ อยากโหวตก็โหวตออกไป นะฮะเราก็เล่นของเราต่อครับ คือไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากครับพวกโหวตออกนะฮะ คือพวกแม่งก็เล่นไม่เก่งหรอกเห็นไหมมันก็ตายก่อนถูกปะไอ้ห่าแล้วมาโหวตเราออก มันอย่าอ่อนนะฮะบางทีนะฮะ ไอ้โหวตออกคือแบบโหวตคนที่แม่งเล่นไม่เก่งเมื่อกี้ผมอาจจะแบบเล่นไม่เก่งไงขอโทษ อะไรประมาณนี้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ แบบ เล่นไม่เก่งอะไรขนาดนั้นถูกปะ เราส่องกันเลย ทางซ้ายเราไปด้วยกันฮะ มันเหลืออยู่2คน เสียงมันโผล่มานี่แหละ มันเหลืออยู่คนเดียวครับ มันน่าจะไปจุด A เปล่า ไปดูดิไปเคลียร์ดิเพื่อน มันไปจุด A ก็ไม่มีแบบ โอ้ แม่งมาอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรโอเค อันนี้เราฆ่าไปได้1คนนะฮะ เดี๋ยวเรามารอสองอีกนะฮะ อุ้ยแบตเหลือ 10% แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม อุ้ย แบตเหลือ 10% ปั๊บแม่งโดนฆ่าปั๊บเลย เดี๋ยวต้องพิมพ์บอกลูกทีม ไม่ใช่ลูกทีมหรอก พิมพ์บอกเพื่อน A A A ไปที่ A ให้หมด ไปที่ A ให้หมด มึงแก้ระเบิดสิ เออ มึงแก้ไปเถอะ เอา อ้าว ชนะเฉย อ๋อ เราแก้ได้ทันก่อนนะฮะ ดีแล้ว
Round start.
ไปทางไหนดีอะ เดี๋ยวมาทางขวามันน่าจะมีมา
First blood.
ทางขวามาแล้ว ทางขวาฝั่งมันมาแล้ว
Invincible.
อุ๊ย กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วครับผม ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว
Fire in the hole. Bomb planted.
กูเจอมึงแล้ว ไอ้สัตว์ เดี๋ยว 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 ระเบิดสักครู่ แก้ทัน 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 Yes ได้ครับ เหลืออีกตาเดียว เหลืออีกตาเดียว
Round start.
ไปทางซ้ายหมด ใช่ ใช่ เพื่อนเรากำลังมาทางซ้าย
Fire in the hole.
อุ๊ย อุ๊ย แหลกนิดนึงแล้ว
Bomb planted.
แม่งมีมาจุดนี้ฝั่งตรงนี้หนึ่งคน อุ๊ย อุ๊ย เหี้ยเอ้ย
So crazy.
อุ้ย
Alliance wins.
โธ่
Alliance
ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ชนะนะฮะ ก็อย่างน้อยเราก็ฆ่าได้ 2-3 ตัวนะฮะ <laughs> สุดยอดนะฮะ First blood ด้วยหนึ่งครั้งนะฮะ ก็คือการฆ่าครั้งแรกของทุกคน เอาฆ่าหนึ่งตัวเองเหรอวะ ชี้หาย โอเคฮะ สำหรับวันนี้ครับ ขอลากันไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ หรือตามนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจผมในคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะ มีคนขอมา เดี๋ยว รับไม่ได้นะฮะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิป See you ในคลิปครับ เนี่ย เอา